สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามาเปิดโฉมสี่กองหน้าตัวแทนศุภณัฏฐ์เหมือนตา ล่าเหรียญทองซีเกมส์ที่กัมพูชา โดยโค้ชหระอิสระศรีทโรกุนซือทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสอง ได้เผยว่าถึงแม้จะไม่มีศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่ได้เดินทางไปเซ็นสัญญากับเลสเตอร์ซิตี้ยอดทีมจากพรีเมียร์ลีก และมีรายงานว่าศุภณัฏฐ์เหมือนตาเจ้าตัวจะได้ย้ายไปเล่นในลีกเบลเยียม เพื่อต่อยอดให้ได้ใบอนุญาตทำงานที่เกาะอังกฤษ โดยโค้ชหระบอกว่าเสียดายศุภณัฏฐ์เหมือนตากองหน้าตัวเก่งจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแต่ไม่เป็นไรเรายังมีกองหน้าตัวเก่งอีกหลายคน โดยคนแรกเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าตัวเก่งจากการท่าเรือ เอฟ ซี โดยฤดูกาลนี้ธีรศักดิ์เผยพิมายกองหน้าวัย ยี่สิบ ปี ยิงไปแล้ว แปด ประตูกับ สาม แอสซิสต์ให้กับการท่าเรือ เอฟ ซี โดยคนต่อมาเป็นแพทริกกุสตัฟสันกองหน้าจาก บี จี ปทุมยูไนเต็ด ในระดับสโมสรถึงแม้เจ้าตัวจะเป็นตัวสำรองของธีรศิลป์แดงดา แต่ในนักเตะรุ่นเดียวกันถือว่าเจ้าตัวไม่เป็นรองใคร คนที่สามเป็นอาชิตพลคีรีลมกองหน้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากเอาบวกในลีกเยอรมัน และคนสุดท้ายเป็นยศกรบุรพากองหน้าจากสมุทรปราการซิตี้ ครับนี่คือกองหน้าทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ที่โค้ชหระอิสระศรีโตรเตรียมนำลูกทีมไปล่าเหรียญทองซีเกมที่กัมพูชา โดยโค้ชหระเตรียมทวงเหรียญทองซีเกมจากเวียดนามหลังจากที่สองสมัยหลังเป็นทีมชาติเวียดนามที่คว้าเหรียญทองไปครอง เรามาดูประเด็นข่าวต่อมามีรายงานว่านักเตะไทยได้ถูกเซ็นสัญญาอาชีพกับทีมในลีกวันของอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และมีโอกาสสูงที่จะได้ขึ้นไปเล่นกับทีมชุดใหญ่ในฤดูกาลหน้า ในรายงานยังไม่ระบุว่าเป็นนักเตะคนไหนและเป็นทีมใดในลีกวันของอังกฤษ ซึ่งจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการกับสโมสรในอีกสองเดือนข้างหน้า แล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าจะเป็นนักเตะคนไหน ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดเนื้อหาและเรื่องราวต่อไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ